ไอ้พวกเมื่อกี้ออกไป
เออโอเคจบ
เรื่องนี้จบ
แล้วที่จบ
จบ
เรื่องน้ำชาจบ
ผัวมีไหมทุกวันนี้
ไม่มีค่ะ
แต่มีลูก
โสดมานานละ
มีลูกโสดมานานแล้วค่ะ
ไม่ตั้งแต่มีลูกเธอไม่กินผู้ชายเลยเหรอ
ไม่กินเลยค่ะก่อนก่อนมีลูกก็ไม่กินค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ถือศีลเหรอ
พี่
อ๋อเธอถือศีลเหรอ
ทำไมทำไมถึงไม่อยากกิน
มัน
ทำไมถึงไม่อยากกินเพราะอะไร
ไม่หิวค่ะ
อ๋อเหรอไม่
ทำไมคะ
เออ
หิว
ช่วงนี้มันคือถ่ายท้องหรือยังไงครับหนู
เออ
คือมันพอเราโตขึ้นเนี่ยนะคะมันเราก็จะรู้ว่าเราต้องการอะไรมากกว่ากันนะคะ
อ๋อโอเค
จริงเหรอ
ใช่
ระวังขาดสารอาหารนะอืมเป็นห่วง
คืออะไรเธอ
อะไรนะ
มันต้องการอะไรมากกว่านั้นคืออะไร
คือบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ได้จำเป็นแล้วอะค่ะ
นี่
ยังจำเป็นอยู่
โอ้กูขาดไม่ได้ ที่ทำงานกันหนักขนาดนี้ก็เพื่อหาเงินไปซื้อเพราะกูต้องเสียฉันไม่ได้สวยเหมือนหล่อนของ
อ๋อมีหน้า
เออ
ฉันจะเสียตัวแต่ละครั้งฉันต้องเสียตังค์เออ
มีหน้าหนูถึงรวยขึ้นรวยขึ้น
เออ อ่า
เพราะอะไร
ก็ไม่ได้เสียตังค์ไง
โถอย่างแกก็เคยเลี้ยงผู้ชายเหมือนกันเลยว่าอีโมตบให้แต่จริต
ขอลากันไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอยู่ก่อนห้ามลาวันนี้ห้ามลา
โอ้แต่จริต นี่อย่างฉันเกิดเป็นกระเทยอ่ะฉันเลี้ยงผู้ชายฉันไม่ผิดอย่างหล่อนน่ะสวยก็สวยโมดิฟายหน้ามาแล้วก็หลายรอบมึงเลี้ยงผู้ชายเนี่ยผิด
เขาไม่ เขาไม่ได้ว่าเลี้ยง เขาไม่ได้ว่าเลี้ยงค่ะเรียกว่าแชร์แชร์กัน
เรียกว่าอะไร
อ๋อ
อ๋อ
โอเคกระจายรายได้สู่ชุมชน
แชร์กันโอเค
ใช่ค่ะ
เออ
นะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวนี้
นี่แล้วไปกินกับนักร้องจริงป่ะ
ฮะ ไม่ได้กินค่ะ
ทัชมาหาไหมเธอ
อะไร
ทัชมาหาของลับข้ออะไรอย่างงี้ไหม
ทัชมา
เออทัชมาฮาทัชมาฮาสัมผัสสัมผัส
ทัชมาหาไหม ฮะ
ไม่สัมผัสไม่สัมผัส
อะอังอังมีไหมอะอะอังอังก็ไม่มี
ไม่ได้มีอะไรเลย
คุยเล่นๆเหรอคุยเล่นๆคุยเล่นๆไหม
ไม่มี อ่างอ่างไม่มีคุยกันค่ะคือเป็นโรคอะไรอะช่วงเนี้ยเดี๋ยวคนท้องทำเมียท้องก็มาปรึกษาเดี๋ยวคนนู้นก็มาปรึกษาคนนี้ก็มาปรึกษามากันทุกเพศทุกวัยทุกชนิด
อ่า
อืม
มาเหมือนกันรายนี้ก็มาปรึกษาเหมือนกันปรึกษาจนเข้าใจผิด
จริงเหรอ นี่ไง
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเบรกสองเต็มๆแต่เธอมาดีกว่า
ไม่ไม่ได้อยู่เบรกสองนี่เดี๋ยวจะกลับแล้วน่ะ
เฮ้ยใจเย็น
เหรอ
เออ
เอา
ข้างล่างรถติดมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยเดี๋ยวมาคุย
เดี๋ยวมาคุยแต่ตอนนี้พรุ่งนี้เป็นวันเศรษฐกิจแห่งประเทศไทยฮะเป็นวันที่
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เงินทองจะไหลมาเทมา
ค่ะ
ฮะ
เงินทองจะหมุนไป
ทุกคน เงินเงินจะหมุนออกหรือหมุนเข้าก็ไม่รู้แต่เราอย่าลืมนะฮะงวดที่แล้วเราเคยนำเสนอแล้ว
ครับ
คนถูกเยอะๆปุ๊บ
โอ้โห จริงหรือเปล่าเนี่ย
นะฮะเจ้ามือ โกเว้นก่อน
อ่าฮะ
หายเหรอ
ไปเลยเหรอ
เจ้าเจ้ามือหาย
โกเว้นก่อน
อ่าฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมพรุ่งนี้หลายๆคนเอาอย่างนี้กสทชเตือนใช่ไหม
ใช่
ว่าว่าเออเออ
เอาเหรอโดนเตือน
ว่า
ส่งจดหมายมาหามดดำแล้ว
แล้วเหรอคะ
แม่
บอกว่าอะไรคะ
ฉันรู้ฮะ
ครับผม
ฉันรู้แล้ว
อ่าอ่า
ฮะฮะ
พิธีกรประกอบไปด้วยพิธีกรรายการข่าวใส่ไข่
อ่า
ครับผม
ค่ะ
พิธีกรรายการแฉ
ค่ะ
อ่า
พิธีกรรายการหมู่ไนท์
อ่า
ประกอบไปด้วย
คชาภาและกันชัยฮะ
อืม
สองคนครับผมสองคนพอสามรายการ
เขาบอกว่าให้มีสติหน่อยเหมือนกับที่
ค่ะ
ฮะ
พี่ชอตบอกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราแค่นำเรื่องแปลกๆมาเล่า
อ่า
ให้ใช้คำว่า
อ่า
โอ้
เรื่องแปลก
เรื่องแปลกๆเรื่อง
เราเรื่อง
สุดยอดเลย
เรื่องแปลกๆที่ว่าของมดดำ
แปลกๆมาเล่า
แม่
วันนี้คืออะไร
เรื่องแรกแม่ไปที่หลังอยากเขียนสคริปต์อย่างนี้พี่ไม่ชอบกสทชเขาเตือนแล้วเนี่ยเข้าใจไหมลูกเนี่ย คือฉันอยากให้ทางกสทชช่วยดูคือไม่ทำเป็นความทำหน้าที่พิธีกรทีมงานเขียนมาอย่างนี้ค่ะเลขที่ถูกนำมาตี
โอ้มีทำหน้าเซ็งด้วยมีทำหน้าเซ็งด้วย
เลขที่ถูกนำมาตี
แม่คุณนี่มันสุดยอดจริงๆ
ฮะ ฉันขอให้ตามลายของครอกโคได
เคเค
ครอกโคได
ครับผมฮะฮะ
นะฮะให้กสทชส่งทางครอกโคไดซะหน่อย
นะครับ ตามลายเคแล้วจะรู้เรื่อง
อ่ะฉัน
นะฮะ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่
ของแปลกๆใช่
ของแปลกๆ
อืม
อ่า
ฉันเริ่มจากคนพูดถึงเยอะกันเหลือเกินฉันก็
อืม
ครับ
ไม่รู้ คือก็ลงรูปที่ไปพม่ากับปุกโกะ
อืม
แล้วก็โอเคล่ะยายรุดของฉันเนี่ยเขาก็อุตส่าห์นั่งเย็บผ้าไตรจีวรนี่นางทัก
ค่ะ โอ้ยจริงด้วยอ่ะมันเห็นเลขอ่ะ
ฮะ
เห็นเลข
เห็นตรงไหนอะ
ดาดาดา
ฮะ
ของแปลก
ดา
ฮะ
ดา
ก็เรื่องแปลกๆไง
ดาเขาจะพักงานกูสิบห้าวัน
อะไร ก็เรื่องแปลก
คือถ้าสมมติโดนอีกเนี้ยสิบห้าวันไม่มีมดดำบนหน้าจอทีวี
ๆพี่ด้าอีกฉบับหนึ่งมีชื่อพี่ด้าแล้วนะ
ๆก็นี่ไงมันเห็นจริงๆไง
เอ้ย
ไอ้
ตรงไหนวะ
เขาห้ามพูด แต่ภาพนี้พี่ชาวบอกเลยว่ามีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นนะครับ
เกิดสิ่งมา
ทำไม
ภาพเนี้ย
เห็นตรงไหนวะ
วันที่ตัวเองไปเนี่ยก็ไม่ได้รู้ อย่าไปชี้
อ๋อครับผม
อ๋อโอเคโอเค
ตรงไหน
ฮะเอาง่ายๆพวกคุณจัดการกันเองได้ใช่ไหมฮะ
นะฮะ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดามใจเย็นนะฮะ
เพราะว่าเขาพักที่สิบวันถึงสิบห้าวันนะฮะ
โอเค
อ่าโอเคโอเคอ่า
อ่าว่ามา
เขาบอกแล้ว
อ่ายังไงยังไง
คือก็รุดก็เตรียมผ้าห่มพระไปให้นางก็ไปเดินที่พระแล้วปุ๊บก็ไปไปไปห่มพระตอนแรก
อืม
ค่ะ
ไม่ได้จะไปวัดนี้
อืม
อยู่ดีๆวันนั้นน่ะเป็นตรงกับวันที่คนพม่าเขาถือว่าเป็นวันพระใหญ่
อ่า โอเค
คน
อ๋อ
โดยเราก็ไม่รู้มาก่อน
ทั้งพระ ไม่รู้เธอเป็นวันที่เจเจดีที่เคยเล่าไงเจดีชเวดากองครบรอบ
อืมอืมอืม
สองพันหกร้อยห้า ปี
อ่าฮะ
รถติดแบบว่า
สองพันหกร้อยห้านี้ไม่ได้อะไรแค่บอกเขาปีของเขาโอเค
ไม่พูดให้ฟัง สองพันหกร้อยห้าปีของปุ๊บก็เลยต้องย้ายมาที่วัดของที่คนไทยนิยมไป
ครับผม
ค่ะ
ฮะ
ตอนแรกฉันไปวัดที่ฉันไปอยู่แล้ว
อ่า
อืม
ปรากฏว่าก็ไม่ได้สังเกตอะไรปุ๊กโกะเราก็รู้อยู่ปุ๊กโกะไหนปุ๊กโกะถ่ายรูปได้ตลอดเวลา
อืม
ครับผม
ใช่ใช่ไลฟ์ตลอด
นึกออกไหม
อ่าฮะ
นางจะมีตลอด
ด้วย
คนก็บอกว่าฉันก็ลงรูปก็เพื่อแบบว่าเออไปเปลี่ยนผ้าให้คนอนุโมทนาบุญปรากฏคนไม่เห็นจะอนุโมทนาบุญกับฉันเลย
อืม
ยังไง
คนก็บอกเห็นเลขสารพัดเลข
เออ คอมเมนต์มาเป็นเลข
อันนี้คือเรื่องแปลกๆนะฉันไม่ได้ใบ้นะ
อันนี้
ฉันไม่ได้ใบ้นะ
เล่าตามเนื้อข่าว
เล่าตามสิ่งที่ตัวเองเกิดขึ้นมา
ครับผม
อ่า
ฉันลงรูปใส่เสื้อผ้าสวยๆคนกดไลค์ สองพัน สามพัน
เออ
อ่า
ฉันลงรูปอย่างนี้ปุ๊บหมื่นกว่า
เออเออ หมื่น
อ่าเรามาทางนี้แล้ว
เออ
นะฮะ
นะฮะ
มาทางนี้
ปรากฏคนก็ไปเห็น